สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ธนาคารทางฝั่งยุโรปนะครับ หลาย ๆ ธนาคารเป็นวันหยุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันจันทร์สีขาวนะครับ หรือว่า White Monday นั่นเองนะครับ White Monday เนี่ยก็จะเป็นวันที่ถูกกำหนดนะโดยศาสนาจักรนะครับ มันจะเกิดขึ้นหลังจากวันอีสเตอร์นะครับ โดยที่ธนาคารฝั่งยุโรปนะหรือชาติยุโรปนะครับ ก็จะทำตามกันเป็นวันหยุดนะฮะก็วันนี้จะมีธนาคารของสวิสฟรังก์นะครับ ธนาคารของสหภาพยุโรปนะครับ ธนาคารของแคนาดานะที่เป็นวันหยุดนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวในส่วนของ สินค้านะครับที่เป็น คู่สกุลเงินนะครับ น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวที่เปิดขึ้นมาแรงเลยนะครับในช่วงเช้าวันนี้ก็คือ ทองคำนั่นเองนะครับ ทองคำเนี่ยสืบเนื่องมาจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดู time frame time frame day หรือว่า time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำมีการเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ในระดับ เก้าสิบ นะ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เหรียญเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดตัวนะครับ ปิดตัวได้นะในระดับที่เป็น high เดิมนะครับ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับแถวๆนี้นะครับ ส่งผลให้วันจันทร์นี้นะครับ มันยังมีแรงซื้อนะครับ เหลือไว้อยู่นะครับ โดยที่การเปิดสัปดาห์ขึ้นมานะครับ เป็น gap up นะครับ แล้วก็มีการต่อตัวขึ้นไปของราคายังไม่หยุดนะครับ ทีนี้เนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูข่าวนะครับ ช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยข่าวที่จะสามารถที่จะทำให้ทองคำเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในในทิศทางที่แตกต่างได้นะครับ จะอยู่ในช่วงของวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ ซึ่งวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นการประกาศนะครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อของอเมริกานะซึ่งมีการคาดการณ์ออกมาครับว่าจะมากกว่าเดิมนะก็จะส่งผลให้ dollar index นะครับหรือว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาได้ ก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลดลงได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันด้วยวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็จะมีการประกาศข่าวเหมือนกันนะครับ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ ที่ได้รับการแก้ไขแล้วนั่นเองนะครับ คาดการณ์ออกมาก็จะเยอะขึ้นนะสองข่าวนี้นะครับ วันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยอาจจะทำให้ทิศทางของราคาทองคำเนี่ยเปลี่ยนทิศทางได้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ระหว่างระหว่างสัปดาห์นะครับ วันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยนะครับ ยังไม่มีข่าวที่จะส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะทีนี้ ถ้าเรามาดู เรื่องของการวิเคราะห์นะครับทางเทคนิคนะครับ เริ่มจากตัวทองคำเลยแล้วกันครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้รุนแรงมากๆนะครับ ทองคำนะครับ จะสังเกตว่าผมใช้ time frame day นะครับ เนื่องจากว่า time frame ที่มันต่ำกว่านี้นะครับ จะไม่สามารถวิเคราะห์ได้แล้วนะครับ time frame day เนี่ย อย่างน้อยเรามี channel นะครับของทองคำใน time frame day อยู่ ซึ่ง channel up นะครับของ time frame day เนี่ยจะอยู่ที่ราคาราวๆ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ราคาทองคำ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ ยังมีroom ให้ทองคำสามารถปรับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า วันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ ทองคำยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อยู่ แล้วก็อยู่ราวๆ สิบห้า เหรียญนะครับนะขึ้นมาแต่ขอบบนได้นะครับ เราอาจจะเห็น จังหวะที่ทองคำมีการปรับตัวลดลงนะครับ เหมือนสัปดาห์ก่อนหน้าได้นะครับนะปรับตัวลดลงในระดับ หนึ่งร้อย เหรียญนั่นเองนะครับ นะอันนี้ต้องคอยดูนะครับคอยดูนะใครที่อยากจะทำการ short sell นะครับทองคำเนี่ยสามารถทำ new high ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะในการหาจังหวะ short sell นะครับ ไม่ว่าเราจะเห็น ในตอนที่ทองคำ ปรับตัวลดลงแล้วนะครับ stop loss ของเราเนี่ยควรจะอยู่นะครับเหนือ high เดิมขึ้นไปได้เรื่อยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า ตัว stop loss เนี่ยมันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัว ควบคุมความเสี่ยงให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด short sell นะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้นะครับ เราอาจจะถูกลากได้นั่นเองนะ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทองคำสามารถลากเราขึ้นไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่มี stop loss นะครับ ใครอยาก short sell นะ แนะนำว่าต้องมี stop loss เท่านั้นเลยนะครับ ทีนี้ ปัจจัยที่จะสนับสนุนให้เรา short sell เพิ่มนะครับ เนื่องจากว่า ตัว dollar index นะครับ time frame day เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ dollar index มีการปรับตัวขึ้นนะเป็น sideway up นะผมจะผมใช้คำว่า sideway up แล้วกันนะครับ แล้วก็แนวต้านใหญ่ของ dollar index นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ห้านะตอนนี้ยังขึ้นไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ทำการมีการปรับตัวนะครับมีการปรับตัวเป็น sideway up นะครับขึ้นมาทำสอง high แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำ low ที่สามนะครับจะทำกำลังจะทำ low ที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคายังสามารถที่จะไต่ไปในระดับนี้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาทองคำเอ้ยราคา dollar index นะครับ ลงมานะครับถึงจุดที่เป็น low ของตัว channel แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ คาดการณ์ว่านะครับ ลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับ จะต้องเป็น ขาขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวของ dollar index นะปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็สามารถขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ห้า ได้นะถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงมากพอนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะที่มาสนับสนุนนะครับ ก็คือเป็น time frame day เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยเราคาดการณ์ว่าราคาน่าจะสามารถ วิ่งน้ำในกรอบของสามเหลี่ยมได้นะ ตอนนี้นะครับราคาทะลุสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับ หลักการของการทะลุสามเหลี่ยมนะครับ จะสังเกตว่าทองคำเอ้ยทองคำอีกแล้วนะครับ จะสังเกตว่า dollar index นะครับ มีการ break out นะครับนะกรอบของสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็กำลังจะลงมา test นะครับ หลักการของการลงมา test นะครับ หลักการของการ break out นะ ตอนนี้นะครับ ราคา break out ขึ้นมา test ตัว แนวต้านเดิมที่เกิดที่เคยเกิดขึ้นนะครับ แล้วลักษณะถัดไปของมันก็คือจะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวสนับสนุนนะทั้งทั้งในเรื่องของ pattern นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ channel นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมองว่า dollar index อาจจะแข็งค่าขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ประกอบกับจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ ทีนี้ส่งผลต่อคู่สกุลเงินอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่น ยูโรเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ time frame day เช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาแตะขอบบนแล้วเหมือนกันนะครับของ Channel นะครับ หลังจากนี้นะครับตัวของยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงได้นะครับ โดยที่ Target ของเราก็จะอยู่ ตรงกลางของ Channel นะครับ แล้วก็ส่วนล่างของ Channel นะครับ ซึ่งระยะของมันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ pip นะหนึ่งร้อยสามสิบแปด pip นะครับ แล้วก็ขอบล่างจะอยู่ที่ราวๆสามร้อย pip นะครับ จะสังเกตว่าการที่ราคาจะเคลื่อนไหวนะครับ ขึ้นหรือลงนะครับ จะใช้ระยะเวลาราวๆหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับหนึ่งสัปดาห์ในการลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์ในการลงมาจะแตะขอบล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ คาดว่านะครับ ยูโรเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อาจจะลงมาแตะขอบตรงกลางได้นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด point หนึ่งร้อยสามสิบแปด pip นะครับ ตรงนี้นะครับ target ของเรานะครับ อยู่ขอบกลางไว้ก่อนนะครับ ขอบล่างนะ ซึ่งมันมีระยะทางที่ค่อนข้างค่อนข้างใกล้นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ไม่มีแทบจะไม่มีข่าวที่ ส่งผลนะ ส่งผลกับ ส่งผลกับเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์มากนักนะครับ มีแค่วันวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ แต่ก็จะมีตัวตัวที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับทางฝั่งของยุโรปนะครับ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีการประกาศช่วงวัน ช่วงวันพฤหัสเหมือนกันนะครับ เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันนะครับ แล้วก็ทั้งยูโรโซนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สหราชอาณาจักรก็มีการประกาศเหมือนกันนะครับ โดยที่ตัวเลขนะ ตัวเลขประกาศออกมาไม่ใช่ประกาศออกมา ตัวเลขคาดการณ์นะครับ ตัวเลขคาดการณ์ ออกมา ออกมาเยอะกว่าเดิมนะคาดการณ์มาเยอะกว่าเดิมหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันจะถ้ายูโรเทียบดอลลาร์มันจะประกาศ ก่อนนะครับ จะประกาศก่อนช่วงบ่ายนะครับ อาจจะทำให้ ถ้าหากว่าถึงวันนั้นจริง ๆ นะครับ ราคามีการ ราคามีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับ ปรับตัวลดลงมาแล้วแล้วประกาศออกมานะครับ จะจะทำให้ยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วพอถึงช่วงเย็นช่วงค่ำของบ้านเรานะครับ ยู เอส ดอลลาร์ประกาศออกมานะครับ ตัวเลขเยอะกว่าเหมือนกัน ก็จะทำให้ราคาปรับตัวลดลงเพิ่มเติมลงไปอีกนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันมีมันมีอีก scenario หนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ ราคาเนี่ยนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆขอบบนนะครับ วันพฤหัสเตรียมตัวเลยนะครับ ว่ามันจะต้องมีการ breakout ขึ้นไปนั่นเองนะครับนะแผนก็คือเรารอดูในช่วง วันจันทร์อังคารพุธให้ดีครับยูโรเทียบดอลลาร์ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในระดับที่มันเป็นขอบบนเนี่ยก็คือระดับปัจจุบันที่ราคากำลังเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ แปดเจ็ดห้า นะครับตรงนี้นะนะครับราคาอยู่แถวๆนี้อยู่วันพฤหัสนะครับ จะเกิดการ break out channel ขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่นะถ้ามีการปรับตัวลดลงมาในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ราคาก็ยังจะปรับตัวขึ้นมาแต่ยังอยู่ในกรอบเราเรายังสามารถหาจังหวะ short sell ได้นะครับ ราคาอยู่แถวนี้หาจังหวะ buy นะครับถ้าเกิดว่าราคาลงมาก่อนแล้วเกิดการประกาศช่วงบ่ายนะครับ เราจะหาจังหวะ short sell บนบน channel ข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสเยอะกว่านะความเสี่ยงน้อยกว่านั่นเองนะครับอ่าก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่น่าสนใจนะครับในการเทรดนะในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เรามาอัปเดตกันหลังจากผ่านไปหนึ่งวันครับ สวัสดีครับ